สวัสดีครับผมเบนซ์ rdd นะครับ คลิปนี้นะครับเบนซ์จะมานำเสนอรถเก๋งไซส์ผู้บริหารนะครับ กับเจ้า Honda Accord หนึ่งจุดห้า Turbo นะครับ ตัวนี้เป็นรถผลิตปี สองพันยี่สิบ จดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบหก กิโลเมตรนะครับ กับราคาค่าตัวเพียง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะครับ รถคันนี้นะครับ สีบรอนซ์เงินใสๆเลยนะครับผมสีสวยมากนะครับ เดี๋ยวเบนซ์พาชมรอบคันนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวมาชมในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวไปชมภายในนะครับอ่ะ แล้วก็ค่อยมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโฉมที่เรียกว่าโฉม Gen สิบ นะครับ ก็คือโฉม ก่อนปัจจุบันนะครับนี่ ก็กระจังหน้านะครับ ลายรังผึ้งนะ สวยงามนะครับ มาพร้อมกับโครเมียมชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ทำให้รู้สึกถึงแบบว่าความหรูหรา นะ ความพรีเมียม มากยิ่งขึ้นนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นไฟ Full แอล อี ดี นะ มาพร้อม Daytime Running Light นะครับ สวยงามมากๆนะ อ่า จะพาวนรอบคัน นะฮะ นี่ ยางนะครับ ตัวนี้เป็นมิชลินพาเมซี่นะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม นะ สัปดาห์ที่ ยี่สิบสาม นะครับ ใช้ได้ยาวๆนะ นี่ เป็นปีนะครับ ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ลูกค้า นี่ นะฮะ ดอกยาง นะ ยังเหลืออยู่ นะครับ ในส่วนของริ้วรอยนะครับ ก็ มีเล็กน้อยนะครับ ตามการใช้งานนะครับ แต่ถือว่าสภาพค่อนข้างดีอยู่ นะ นี่เดี๋ยวเบนพาดูเลยแล้วกันนะครับ เท่าที่เบนเห็นนะ มันจะมีครูดกันชน เอ้ย อ่า สเกิร์ตล่างนิดเดียวนะ ตรงนี้นะ นิดเดียว น้อยมากๆนะครับ เนี่ย แต่โดยรวมถือว่าสวยอยู่นะครับ เดี๋ยวทำการเก็บงาน ล้างสปาก่อนส่งมอบให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ท้ายก็ นะ สวยๆเลย ท้ายกว้างๆนะครับ ด้านหลังก็ กล้องถอยมีมาเรียบร้อยนะ ตัวนี้จะเป็น หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะครับ หรือว่าตัวท็อปน้ำมันนั่นเองนะครับ มาด้านหลังนะครับ ตัวนี้ ถาดท้ายสัมภาระค่อนข้างกว้างนะ นี่ กว้างมากนะครับ ใส่ถุงกอล์ฟได้นะ นะครับ มีช่องทะลุไปด้านหน้านะครับ นี่ ใส่ถุงกอล์ฟได้ แล้วก็ ด้านล่างตัวนี้นะครับ ก็ มีที่เก็บยางอะไหล่นะครับ ตัวนี้ยังเป็นยังให้เป็นยางอะไหล่นะ ค่อนข้างดีนะ เพราะว่าหลังๆเนี่ย ส่วนมากรุ่นใหม่ๆเขาจะให้เป็น ที่ อ่าปะยางฉุกเฉินนะ แต่เป็นว่ายางอะไหล่นี่ชัวร์กว่านะครับ บางคนก็อยากชอบยางอะไหล่เนาะอืม ส่วนตัวเป็นชอบยางอะไหล่ นะครับ แล้วก็มี แม่แรงอะไรต่างๆมาครบถ้วนนะครับ นี่ น่าสนใจไหม นะครับ ตัวท้ายก็เดิมๆนะ น็อตโครงสร้างต่างๆนะครับ เดิมทั้งคันนะ อันนี้เป็นดูเรียบร้อยนะครับ แต่มันจะแกะยากนิดนึงนะ แงะยากโอ้ย เดี๋ยวต้องไปแงะฝั่งนี้นะ รอบที่แล้วดูฝั่งนี้อ่ะ นี่ นะฮะหัวน็อตเดิมๆนะครับน็อตเดิมๆนะนี่ไม่ไม่มีแกะเลย นะครับ ฝั่งนู้นก็ไม่มีแกะเหมือนกันนะนี่อ่ะ พาดูเท่านี้นะครับ ยาง นะซิลิโคนต่างๆนะ อันนี้เดิมๆนะครับ กดขึ้นรอยเล็บอยู่นะ นี่นะฮะ กดขึ้นรอยเล็บอยู่นะนี่ ของแท้ของเดิม นะครับโอเค ไล่ชมรอบๆคันกันต่อนะครับ เนี่ยผิวพรรณดีมากๆนะครับ เนี่ยแล้วก็จะมีรอยตรงเนี้ย นิดเดียวนะ สองฝั่งเลยนะครับนิดเดียวนะ ถ้าเรามองไกลๆเนี่ยแทบไม่เห็น นะครับ นี่ดีไซน์ล้อแม็กก็สวยนะเป็น ห้าก้านคู่นะครับสวยงามนะดีไซน์สปอร์ต นี่ด้านข้างก็มีโครเมียมชิ้นใหญ่ๆมาเส้นสายเป็นว่าสวยนะตัวนี้ นะครับ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปชมในส่วนด้านในกันต่อนะครับตัวนี้นะครับ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะครับ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ผ่อนสูงสุดถึงแปดสิบสี่งวดนะครับผม ในส่วนของยอดผ่อนนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เก้าร้อยห้าสิบสี่ บาทนะครับเริ่มต้นนะอันนี้ผ่อนแปดสิบสี่งวดนะครับฟรีดาวน์ นะส่วนลูกค้าที่ซื้อสดนะครับตัวนี้ ซื้อสดไม่มีเก็บ vat เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับราคานี้เลยนะครับ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับราคานี้เลยนะ โอเคเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของภายในกันต่อนะครับ ตัวนี้นะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ มาพร้อมกับ multifunction นะครับปุ่ม multifunction ก็ควบคุมเครื่องเสียงสเตอริโอต่างๆนะครับในส่วนของฝั่งซ้ายรับสายวางสายนะครับ อ่าแล้วก็ในฝั่งขวาตัวนี้จะเป็น Cruise Control นะครับตัวนี้ที่พวงมาลัยนะครับจะมีเป็นเกียร์ Paddle Shift ด้วยนะครับนะก็สะดวกสบายนะครับเวลาเราเปลี่ยนเกียร์ในโหมดของโหมดสปอร์ตนะครับก็ทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้น นะครับอ่านี่เลขไมล์นะครับ หนึ่งแสน สองหมื่นเก้าพันห้ ร้อยหกสิบแปด กิโลเมตรนะครับ หน้าจอเรือนไมล์นะครับ นี่ในฝั่งด้านซ้ายเนี่ยมันก็เป็น ดิจิตอลหมดแล้วเนาะนี่อ่ะเออดิจิตอลหมดเลยนะครับ ตัวนี้นะนี่ นี่ดิจิตอลหมดเลยนะ แต่ว่าเขาจะมีเข็มนิดนึงอันหนึ่งนะฮะที่เหลือก็จะเป็นดิจิตอลหมดนะ ถือว่า ก็ดีนะครับใช้งานง่ายนะครับ หน้าจอนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ มาพร้อมกับพวก Android Auto นะครับ Apple CarPlay นะครับ มีให้ครบเลยนะครับ เดินทางไกลก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth นะครับ มีให้ครบนะ Air นะ ตัวนี้ก็เป็นระบบ อ่า ออโต้นะ Air Auto แล้วก็เป็น Air Digital เรียบร้อยหมดละ นะครับ ก็น่าใช้งานนะ ดีไซน์คอนโซลก็ถือว่าสวยนะ พรีเมียมนะครับ ก็เป็นวัสดุ soft touch นะ อ่าตัดกับไม้นะครับ ตัดกับไม้นะ นี่ สวยงามนะครับ โอ้แอร์เย็นมากนะ เดี๋ยวขอปรับลงนิดนึงนะครับ อ่าเดี๋ยวโทรศัพท์เป็นฝ้า นี่นะ ช่อง ตัวนี้นะครับก็จะมีเป็นช่อง สิบสอง โวลต์เนาะนี่ สิบสอง โวลต์แล้วก็ ยู เอส บี นะครับ Type A มาให้ หนึ่ง ช่องนะครับ นี่ สภาพค่อนข้างดีนะเนี่ยภายในก็ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับ สติกเกอร์นี่ยังไม่แกะเลยนะ เนี่ยสติกเกอร์ตรงตรงเกียร์เนี่ยยังไม่แกะเลย นะครับโหมดสปอร์ตนะมีมาให้โหมด econ นะครับประหยัดน้ำมันนะอันนี้มีมาให้นะครับ พวงกุญแจอ่ะ แล้วตัวกุญแจตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทสองดอกนะครับ นะนี่ สวยงามนะครับครบนะ ที่พักแขนนะครับก็เป็นหนังนะ ตัวนี้จะหุ้มหนังทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่พักแขนหรือว่าตัวเบาะนะครับ เบาะฝั่งข้างคนขับก็สวยนะนี่ นะร่องรอยการใช้งานนะครับ ถือว่าเล็กน้อยนะ นะครับ น่าจะนั่งน้อยนะครับในส่วนของ ด้านข้างนะครับนั่งน้อยนะ ตัวเบาะปรับไฟฟ้านะครับตัวนี้จะ มีมาให้ทั้ง คู่หน้าเลยนะครับมีมาให้คู่หน้า นะ เออนะน่าใช้งานนะครับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับมีมาให้ นะนี่ด้านใต้ที่พักแขนก็จะมีเป็นช่อง ยู เอส บี Type A หนึ่งช่องนะครับนี่ นะแล้วก็ถาดใส่ของเล็กน้อยนะครับ ดูดีทีเดียวเชียวนะครับ อ่ะ โอเคนะครับเดี๋ยวเบนซ์พาไปชมในส่วนของด้านหลังกันเนาะพาแวะดู กล้องมองหลังนิดหนึ่งนะครับ ดูสำเนาเล่มนิดนึงแล้วกันก่อนไป นะครับนี่ปี สองพันยี่สิบ นะชัดเจนนะครับ นี่จดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเดือนกุมภานะ สีเทานะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้านะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซีซี หรือ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ลำดับที่หนึ่งอาคานีแคปิตอลนะครับลูกค้ามาซื้อต่อลำดับที่สองได้เลยนะครับเป็นรถ มือเดียวนะคันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับไม่ใช่รถหลายมือนะครับ แล้วก็ ข้อดีของที่เรานะลูกค้า มั่นใจได้นะครับแหล่งที่มาเราชัดเจนทุกคันนะครับมาจากอาคเนย์แคปิตอลนะครับไม่มีรถลานประมูลไม่มีรถรับซื้อตามบ้านนะครับ นี่ เป็นรถเช่าหมดสัญญานะครับเข้าเช็คระยะตามรอบตลอดนะภาษีนะครับอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยหกสิบสี่ บาทนะนี่ปีเจ็ดสิบนะครับต่อมาเรียบร้อย นะ นี่ หมดสิบกุมภาพันธ์เจ็ดสิบนะครับตัวนี้เข้าเช็คระยะ เอ่อครั้งสุดท้ายนะ เมื่อ เอ่อ ระยะ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน นะครับหรือ ห้าพัน กิโลที่แล้วนะนี่ ห้าพัน กิโลที่แล้วนะครับก็วิ่งต่อได้อีก ห้าพัน โลนะครับ วิ่งต่อได้อีก ห้าพัน โลก็ถึงเข้า บริการเช็คระยะนะครับ เข้าศูนย์ที่นึงก็ไม่แพงนะครับไม่แพงนะ ก็ทั่วๆไปนะครับสำหรับ Honda Accord นะครับ คุ้มค่าแน่นอนนะ รถญี่ปุ่นใช้ยาวๆนะครับ มาดูในส่วนของ แผงประตูด้านคนขับนะครับ Memory Seat นะครับสองตำแหน่งนะ ปรับกระจกไฟฟ้า นะออโต้คู่หน้านะสำหรับกระจกนะครับมีมาให้เรียบร้อย น่าใช้งานนะ ดูดีทีเดียวเชียวนะครับเดี๋ยวต่อมานะครับเบนซ์พาชมในส่วนของ อ่าด้านหลังนิดหนึ่ง อ่าด้านหลังอ่าเดี๋ยวพาดูน็อตนิดหนึ่งนะเนี่ยเห็นไหม น็อตเดิมจริงนะอันนี้เบนดูให้เรียบร้อยนะครับทั้งคันนะไม่ใช่แค่ในส่วนตรงนี้นะครับ นี่น็อตเดิมทั้งคันนะ ไม่มีชนหนักน้ำท่วมกอไม้มาแน่นอนนะครับ ที่เราไม่เท่าไหนก็เท่านั้นนะครับลูกค้าไม่ต้องกลัวเลย ไม่มีปัดไม้แน่นอนนะครับ ไม้สามสี่แสนก็มีนะ <laughs> นะแล้วแต่คันนะในส่วนของเบาะด้านหลังนะเบนซ์มองว่าค่อนข้างน้องป้ายแดงเลยนะครับเนี่ยค่อนข้างน้องป้ายแดงเลยนะครับในส่วนพลาสติก เนี่ยด้านข้างนะตัวนี้ยังไม่แกะโดยด้วยซ้ำนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะ ด้านหลังนี่แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ นี่นะ ที่วางแก้วอะไรมีมาครบนะครับ เนี่ยเบาะเขาสภาพดีมากนะเบาะหนังแท้ทั้งหมดนะครับตัวนี้ลักษณะเบาะก็จะนุ่ม สบายกว่าเบาะทั่วไปนะเป็นลักษณะของเบาะพรีเมียมนะครับ แอร์ตอนหลังมีมาให้นะครับไม่ต้องกลัวร้อนเลย นะ นี่ แล้วก็ช่องใส่เอกสารมีมาให้ครบนะครับสองฝั่งซ้ายขวานะไฟอ่านแผนที่นะครับมีมาให้นะครับ ช่องเก็บแว่นนะมีมาให้นะครับ อ่า แล้วก็ตัวแผงหลังคานะครับสวยๆนะไฟอ่านหนังสือนะมีมาให้ซ้ายขวานะครับนะ สำหรับด้านหลังนะฮะ นี่แผงหลังคาสวยๆนะไม่ดำไม่เป็นเล็บไม่เป็นรอยมือนะ โอเค เดี๋ยวมาชมในส่วนของ ห้องเครื่องกันนะครับ ว่าสวยจริงหรือไม่นะครับ อ่ะดูด้านหน้านิดนึงนะ นี่ไฟ Daytime Running Light ติดแล้วนะครับซ้ายขวาสวยงามนะ ไฟโคมไฟหน้านี่เขาจะแบบว่า เนี่ยเป็น ดวงดวงเยอะๆนะฮะ อ่ะ โอเคเดี๋ยวมาดูในส่วนของ น็อตเครื่อง น็อตฝากันนะครับเนี่ยสวย นะ น็อตเดิมหมดเลยนะครับ อาร์คเดิมทั้งหมดคุ้มค่านะครับลูกค้าซื้อไปใช้งานนะ ยาวๆสิบปีนะ รถถือว่าวิ่งไม่เยอะนะถือว่าวิ่งทั่วไปนะ น็อตเดิมๆ แสนสองหมื่นโลประมาณห้าหกปีนะก็ ตกปีละสองหมื่นกิโลก็ถือว่าทั่วไปนะครับ นี่ห้องเครื่องก็สวยงามนะครับ น็อต ต่างๆเดิมหมดนะ เดิมๆหมดนะครับ สติกเกอร์นะครับ มกนะมีเรียบร้อยนะครับ อ่าโอเคนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับเบอร์โทรช่องทางช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ เก้า สี่ สาม ห้า สาม สี่ สอง สี่ สองนะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบพระคุณครับสวัสดีครับ